รถไฟฟ้า BTS สายสีลม รถไฟฟ้าเริ่มต้นจาก สนามบิน EMU A1 และ EMU B2 คือรถไฟฟ้า BTS ที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร จากนั้น A1 เลี้ยวสยามดิสคัฟเวอรี่ ที่ไปราชเทวี และ EMU A2 ขึ้นไปราชดำริ จากนั้น A1 กับ B2 รู้ผิด EMU 70 มันเป็นอะไรจะบอกออนไลน์แลมเบิร์ต แต่ผมไม่ได้เขียนซะหน่อย มันไม่ได้เขียนซะหน่อยเหรอคนขับ A1 บอก อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน B2 ของอยู่ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน อันคนขับ B2 พูด จากนั้น EMU B2 ก็ รู้ A2 แล้วว่าไม่เขียนแล้วจะบอกอะไรแลมเบิร์ตและ A1 บอกว่าอะไม่มีจริงด้วย จากนั้น EMU A2 ก็มาอยู่กับ EMU B1 1947 trip.com ก็อะไรกันอยู่ข้างบนนะคนไม่รู้เหมือนกันคนขับ B1 trip.com พูด ไม่รู้กันเหมือนกันข้างบน A2 เข้าไปไหม เราจะไปไหมไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไร A1 กับ B2 อยู่ตรงสนามกีฬาแห่งชาตินะเดี๋ยว ก็ต้องไป ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะไปเถอะ แต่มันก็ต้องบีบนะคนขับ A2 70 พูด ตอนนี้ผมก็จะถึงเวลาแล้ว A2 คนขับ 70 พูด เดี๋ยวผม ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะ trip.com 47 บ๊ายบาย แต่ไม่รู้ว่า EMU B1 จุดคำอะไรจะต้อง A1 A1 อยู่ไหน ตอนนี้ EMU 2จะบอกอะไรเบิร์ด ก็ไปแล้ว เยอะจริง A2 เราจะบอกอะไรเบิร์ดไปหาที่เอสะพานตากสินไม่สอบรางและไม่ได้เห็น EMU 5 trip.com เลยตอนนี้มันสายไปแล้ว หลังจากตอนนี้ผู้โดยสารไม่เสียหายแต่ A2 ตก ราง หมดรถตู้พังไปหมดเลย A2 ก็กลับอยู่ในรางแล้ว ก็ต้องค่อยๆดูดีๆแล้วรถไฟอยู่ฝั่งไหน รถไฟก็ต้องจอดอยู่บริเวณนี้เพราะว่ามันขัดข้อง จากนั้นก็อีกรอบหนึ่ง EMU B 2และ EMU A1 ก็รู้แล้ว มีอุบัติเหตุแล้วไปชนประตูพังหมดแล้วไม่ใช่ที่ตกคำนะคนขับ A1 พูด ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันคนขับ B1 พูด B2 พูด แล้วฮะ A1 แล้วอะไรวะอยู่ข้างหลังเหรอบอกว่าใช่แล้วข้างหลังอยู่จริงด้วยแต่อาจจะมี นะผม นั่นก็คือไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะไปชนประตูพังทำไมโอเคเท่านี้ก็จบเพียง จบกันนะ A1 ครับ